สามพลังเพศหญิงอยู่นิ่งๆ เขาก็เทใจให้เต็มร้อยค่ะ ข้อแรก inner child energy พลังเพศหญิง free flowing open radiant นะเปล่งประกาย นี่คือหลักๆเลย คือหน้าที่ของพลังงานเพศหญิงคือเป็นแบบนี้นะฮะหน้าที่ของพลังงานเพศหญิงบ่งบอกถึงเรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นคำว่า inner child เราจะรู้สึกถึงความเป็นเด็ก คือพลังเด็กในตัวคุณ inner ของความเป็นเด็กในตัวคุณ ซึ่งอันนี้แหละบอกเลยว่าหลายคนหลงลืมในการใช้พลังของการเป็นเด็กของตัวเอง ซึ่งพลังของความเป็นเด็กนี่มันคือแบบมัน flow and free อะทำไมเราถึงได้ชอบเด็กทั้งๆที่เราไม่รู้จักเขามาก่อนทำไมเราไม่วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ ในขณะที่เราเดินเจอกันแบบสวนกันแล้วทำไมเราไม่แบบเอ้ยน่ารักจังเลยทำไมเราไม่ทำแบบนั้น เพราะเราทำแบบนั้นไม่ได้ถูกไหมเราไม่รู้ว่าเขาจะสวนกลับมายังไง แต่การเป็นเด็กเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำไม่ว่าเขาจะสีผิวอะไร ไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือชาย ไม่ว่าเขาจะดื้อขนาดไหน แต่ทำไมเราเจอเขาเรายังแบบเฮ้ยน่ารักน่ารักอะถูกไหมคะมันคือ inner แห่งความดึงดูดอะมันคือพลังแห่งการดึงดูดอะความเป็นเด็กอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นสนามพลังแห่งการดึงดูด หรือว่าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงได้เต็มหญิงมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องฝึกที่จะใช้ inner child ของตัวเองให้เป็น มันไม่ใช่แค่แบบขี้เล่นสดใสเท่านั้นนะคะ แต่ที่มากไปกว่านั้นทำยังไงให้ฉันเป็นคนที่ขี้เล่นและสดใสได้ ผู้ใหญ่และผู้หญิงแบบเราทำไมถึงใช้ inner child ไม่ได้ เพราะเราอยู่ในความกลัวและหวาดระแวงมากเกินไป มันเกิดมาจากอดีตของคุณก็ตาม เกิดมาจากประสบการณ์ที่คุณได้รับมาก็ตาม มันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่สามารถเล่นสนุกได้ หรือแม้แต่กระทั่งความยุ่งเหยิงในชีวิตคุณก็ตาม มันคือเปลือกที่มาหุ้มความเป็นเด็กของคุณ ให้คุณกร้านมากขึ้น แทนที่จะละมุนเหมือนเด็ก แต่คุณก็กร้านมากขึ้น นั่นคือความเป็นผู้ใหญ่ อันนี้แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเขาเรียกว่า healing อ่ะทีนี้ต่อไปข้อที่ 2 คือ youthful เนอะพลังความอ่อนเยาว์เรายังอยู่ในความเป็นเด็กไม่จบสิ้นนะ ต่อให้ตอนนี้เป็นกี่ปีแล้วอะกี่ขวบละ50 ขวบแล้ว แต่ก็ยังอ่อนเยาว์อยู่ นี่คือพลังผู้หญิงจ้ะครูจะบอกให้เลย ผู้ชายเนี่ยจะหลงเสน่ห์ผู้หญิงที่มีพลังนี้มาก ทั้งความเป็นเด็กทั้งความอ่อนเยาว์เนี่ยนะฮะจะหลงเสน่ห์มาก มันคืออะไรรู้ไหมคุณลักษณะของความอ่อนเยาว์มันคือกระตือรือร้น มันคือความแบบสดใสซาบซ่า ความ fresh เหมือนรุ่นน้องเฟรชชี่ปีหนึ่ง มันคือการมองโลกในแง่ดี นี่คือพลังความอ่อนเยาว์คือมันสดใสเอาง่าย ๆ เหมือนพอๆกับเด็กเลย จะทำยังไงคะคุณอยู่ด้วยกันมานานมากแล้วมันทะเลาะกันบ่อยจนมัน youthful ไม่ไหวแล้วอะครูมันอ่อนเยาว์ไม่ไหวมันกู้ชีพความสัมพันธ์ไม่คืนแล้วอะไม่มีmagnetic ด้วยไม่มีความกระตือรือร้นเลย ก็นี่แหละค่ะความอ่อนเยาว์ในตัวคุณถึงหายไป ต่อให้คุณตอนนี้คุณ 20 25 ปิมปิม30 ก็ตามแต่นี่ยังไม่ได้ถือว่าแก่นะคะ แต่คุณทำตัวแก่ก่อนวัยมากทำให้พลังงานคุณไม่น่าดึงดูดค่ะ ต่อไปอีกให้อีกคอร์สหนึ่งข้อหนึ่งคือ vulnerable พลังแห่งความเปราะบางดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่มันควรมีความเปราะความบาง ความแบบละมุน ความอ่อนโยน มันคือ Sense ของความที่แบบไม่มั่นคงหน่อยๆ เปราะบางนิดๆหวั่นไหวหน่อยๆ แต่มันไม่ถึงขั้นกลัวหรือหวาดระแวงหรือแบบจะต้องตั้งการ์ดตลอดเวลา มันคือความ soft มันคือการอยู่ในการ open นะเว้ย vulnerable มันคือ open นะ open ยังไง open ให้เขารู้ว่ากูก็ไม่ใช่มนุษย์ AI นะเว้ย กูไม่ได้เป็น robot ไม่ได้แข็งกระด้าง กูเป็นผู้หญิงที่มีหัวใจเนื้ออ่อนๆ มีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความแบบหวั่นไหว โชว์ได้นะคะ โชว์ได้ โชว์ด้านที่เปราะบางได้ อันนี้คือพลังผู้หญิงนะคะ โอเคไหม สอนลึกแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวให้แถมอีกข้อหนึ่ง Star Energy Star Energy คือเป็นส่วนหนึ่งของพลังเพศหญิงนะจริงๆมี 15 พลังเพศหญิงด้วยกัน มีอะไรบ้างและ how to use it นะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่ง Star Energy คืออะไรอ่ะ เออโอเค Feminine Energy เคยได้ยิน อันนั้นเคยได้ยิน แต่อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน เดี๋ยวจะบอกอยู่ในคอร์ส Feminine Seduction 15 พลังศักดิ์สิทธิ์สั่งจิตหนุ่มให้รุมรัก อันนี้เป็น new course เลยนะ ใครอยากรู้เพิ่มไปเรียนในนี้ เพราะว่ามันจะมี 15 พลังเพศด้วยกัน พลัง energy ที่เขาเรียกว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับพลังเพศหญิงของคุณ แล้วจะใช้ยังไงด้วย มีพลังอะไรบ้างแล้วจะใช้ยังไงด้วย รู้แล้วว่าพลังเพศหญิงคือความเป็นเด็ก แล้วจะเด็กได้ยังไง มันมีวิธีการ practice นะคะวิธีการกระเทาะเปลือกให้คุณเป็นเด็กได้แบบคุณไม่รู้สึกผิด ให้คุณเป็นไม่รู้สึกผิดคืออะไร ไม่รู้สึกไร้สาระ แล้วเป็นเด็กที่น่ารักจริง ๆ แบบมันไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยอะไม่ต้องนึกถึงความแข็งกระด้างอะไรเลยอะแต่มันยังคงมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวนะคะ หมายความว่ามันยังรู้มันยังมี self awareness รู้จักรับผิดชอบตนเอง แต่มีความเป็นเด็กได้แบบไม่รู้สึกผิด ใช้ความเป็นเด็กได้ไม่รู้สึกผิด 15 พลังศักดิ์สิทธิ์สั่งจิตหนุ่มให้รุมรัก ราคาโปรโมชั่น Early Bird เพียง 9,900 บาท จากปกติ 39,900 บาทนะคุ้มนะ เดี๋ยวจะหาว่าลงไม่ทันอีกนะ ให้จำกัดแค่ 10 ท่านเท่านั้นนะคะ ในช่วง Early Bird นักเรียนคุยที่แค่ลูกศิษย์เดิมเก่าๆเนี่ยก็เต็มแล้วนะ <laughs> รีบลงนะคะ ไปเรียนควบคู่กันกับคอร์สนี้ด้วย จิตวิทยามหาเสน่ห์นี่จะเสริมกำลัง ความมีเสน่ห์คือความพลิ้วไหว คือกระบวนการหนึ่งของการเข้าสู่ความเป็น feminine มากขึ้น แล้วก็ใน Queen มันจะมีความ dark feminine ด้วย ซึ่งคุณจะต้องเข้าใจว่าจะใช้ dark feminine ยังไงไอการที่จะทวงบัลลังก์ของตัวเองกลับคืนทำยังไงทำยังไงที่จะสวมมงกุฎแล้วนั่งบัลลังก์ได้ มันจะต้องใช้ dark feminine ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งสอนไว้ในคอร์ส Queen ให้ไปเรียนทั้ง 3 คอร์สนี้เลย ราคาพิเศษเพียง 39,900 บาท ราคาร่วมแสนน่ะราคาเต็ม วันนี้ให้ราคาพิเศษ 39,900 บาททุกคน เดี๋ยวเจอกันในคอร์สนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากโอนก็ชำระด้วยบัตรได้ หรือจะผ่อนก็ได้สอบถามทีมงานได้ในเรื่องของการผ่อนนะคะ วันนี้คุยที่ไปแล้วค่ะทุกคน